สวัสดีครับก็ผมอีกแล้วนะคะ MarTer B TV วันนี้ผมจะมา สอนสร้างปืนฉีดน้ำกันนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็จะมีบล็อกสีนะครับ น้ำนี่ไม่ต้องเตรียมก็ได้นะครับ แต่ผมจะเตรียมแล้วแต่คนเลยนะ ผมจะเตรียมไว้ใส่ถังน้ำนะครับ เพราะว่าปืนฉีดน้ำผมจะทำให้สมจริงเหมือนครับ นี่ก็ รีบทำกันเลยนะครับ สองบล็อกห่างกันสองบล็อกนะครับ ติดต่อตรงนี้เป็นที่ฉีดนะครับ ไอ้ตรงนี้เอาใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะครับ เอาสักประมาณนี้นะครับ อืม แบบนี้ดีไหมดีละ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อกเลยเป็นไง วางผิดอีกแล้ว ผมก็วางผิดได้นะครับ แบบนี้เป็นไงวะเนี่ย เออก็ทำทำทำไปเลยนะ โอเคก็ ทำแบบสองชั้นนะ แบบนี้ <laughs> เหมือนปืน เฮ้ยเหมือนปืนจริงๆด้วย เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นปืนฉีดน้ำกันนะครับ เดี๋ยวต้องเติมหลากสีหน่อยแล้วครับ มันเหมือนปืนยังไงก็ไม่รู้ โอเคผมจะเอาสีเขียวแล้วกันนะครับ อือหือ สุดยอด เหมือนปืนจริงๆ ไหนลองดูสิ อืมยังไม่เหมือนปืนฉีดน้ำสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งนะครับ เว้นเอ้ย เดี๋ยวต่อยบล็อกนึงดีกว่านะ โอเค แล้วก็เว้นไว้บล็อกหนึ่งก็ได้นะครับไว้เติมน้ำอ่ะ อะเจ้ย โอ้ยขออภัยด้วยนะครับ โอเค แบบนี้แหละ โอ้เจ้ามา มาทำไม ไม่อายบ้านนา มาทำไมไม่อายบ้านนา คนกันเอง เอายาวเท่านี้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำ สำหรับตัวหางครับ ต้องเปลี่ยนสีหน่อยกัน เอาเป็นแบบนี้หรือที่จับ จะเห็นบ้างที่จับปืนฉีดน้ำนะ ผมยัง อ้อทำผิดครับทำผิดขออภัยด้วยนะครับ เอ๊ะแบบนี้ โอเคโอ้ย แปลกๆ แล้วเราก็ทำตัวปืนไปเลยนะครับ ไปที่ชอบที่ชอบซะเถอะ นี่ แบบนี้จะดีไหม คุณคิดว่าสวยไหม ใครที่อยากไปทำก็ลองไปทำตามผมได้เลยนะครับ จะเปลี่ยนสีบล็อกก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะ โอเค ผมปิดไว้เลยนะครับ ใครที่อยากให้ทำสมจริงก็ทำแบบผมเลยนะครับ สมจริงมากเลยครับ ใส่น้ำไปด้วย ใส่น้ำไว้ด้วยครับ จะได้สมจริงนะครับ โอเคครับ ไหนลองดูดิ โอ้โห my god เลยครับ ไม่ ตรงนี้ผมทำผิด มันไม่เหมือนปืนฉีดน้ำ no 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 โอเค เอาอย่างนี้เลย ไหนลองดูเซ อืม ก็ใช้ได้นะเนี่ย ฝีมือใครเวอร์ เติมหลากสีไปด้วยก็ได้นะครับ สีสันสดใสสีดี แบบนี้ไปได้เลยเนาะ นี่ครับเหมือนสติกเกอร์ติดไงครับ โอเค ทำแบบนี้เลยครับ ทำเหมือนเป็น แบบเป็นน้ำติดนะครับ เหมือนกับปืนฉีดน้ำไดโนเสาร์นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ใครจะเว้นไว้ก็เว้นไปครับ มันจะทำแบบนี้แทนเลยนะครับ มันก็เหมือนเหมือนอยู่นะปืนฉีดน้ำ ขอยาวอีกสักนิดหนึ่ง โอเค แบบนี้เลยนะครับ ใครที่อยากให้ทำมัน ใครที่อยากทำให้มันเท่กว่าเดิมก็นี่เลยนะครับ เท่ไปล่ะมีเขาด้วยครับ โอ้โห ก็ดีนะ โอเค เสร็จแล้วนะครับปืนฉีดน้ำของเรา ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ลืมได้ไง โอเช โอเช ก็บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ ช่วงหน้า